มาดูข้อ ยี่สิบเอ็ด กันครับ รัดกล่องพลาสติกด้วยยาง A และยาง B ซึ่งเหมือนกัน เหมือนกัน ทดสอบดึงยาง A ขึ้นดังภาพแล้วปล่อยยาง ฟังเสียงที่เกิดขึ้น จากนั้นทดสอบเช่นเดิมกับยาง B แต่ดึงให้สูงกว่ายาง A เสียงที่เกิดขึ้นจากการดึงยางแต่ละเส้น มีสิ่งใดที่แตกต่างกันและแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูข้อแรกนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือความถี่ อ่า ความถี่ของเสียงจะแตกต่าง กันได้ก็ต่อเมื่อ วัตถุ สองชนิด มี ขนาด หรือ เอ่อ วัสดุที่ใช้ในการทำ อ่า ซึ่งสองอย่างนี้ มีความแตกต่างกัน อ่า ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ขนาดหรือวัสดุที่ทำวัตถุ มีต่างกัน ความถี่ของเสียงที่เกิดขึ้น ก็จะต่างกันด้วยนะครับ แปลว่า ซึ่งจากโจทย์อ่ะ เอ่อ ยาง A และยาง B มีทุกอย่างเหมือนกันเลย แปลว่า ความถี่ ก็ต้องเหมือนกัน สองข้อนี้ผิดนะครับ อ่า เรามาดูความดังของเสียง จากโจทย์ ดึงยาง B สูงกว่ายาง A สูงกว่า อ่า สมมตินี้เป็นมือนะครับ เราดึงยาง B สูงกว่า ซึ่ง ถ้าเราดึงยาง B สูงกว่า แปลว่าเราต้องใช้แรงในการดึง ในยาง B สูงกว่าเหมือนกัน อ่า ถ้าเราปล่อยยาง B มา กระทบกับกล่อง ก็จะทำให้เกิดเสียงที่ดังกว่า ตอบข้อสี่ครับ